สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมนะครับ ผมปานไก่ชนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมจะมา พูดนะครับ แนวทางนะครับ การเปรียบของเจ้าเทพหนึ่งผมจะเลือกเปรียบไก่แบบไหนนะครับ ลักษณะแบบไหนนะครับ ประมาณไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ ไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ใครที่ เห็นดีเห็นชอบนะครับ อยากสนับสนุนผมอยากแบ่งเดิมพันเวลาผมเอาไก่ออก สู่สนามนะครับ เอาไปแข่งนะครับ เอาไป ลงสนามนะครับ ใครอยาก จะมาสนับสนุนผมนะครับ อยากจะมาเรียนกับผมนะครับ ใครที่ คิดว่า ผม โอเค ผมดีก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มกันนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มกัน ถ้า ไก่พร้อมวันไหนปุ๊บก็จะแจ้งเข้าไปในกลุ่มนะครับ แจ้งเข้าไปในกลุ่มนะครับ ก็โอเคครับ มาเข้าเรื่องนะครับ มาเข้าเรื่อง ก็เทพหนึ่งนะครับ ผมจะบอกจุดด้อยของเขาก่อนนะครับ เทพหนึ่งเป็นไก่2.5 กิโลนะครับ จับเป็นไก่จับยาวจับ2ท่อนนะครับ แต่เขาจะเป็นไก่ที่ช่วงคอยาวนะครับ ช่วงคอยาว เป็นไก่ที่คอไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นไก่ที่คอไม่ใหญ่มาก เวลา ถ้าไปโดนไก่ที่ ตีต้นคอ ตีคอจริงอาจ จะ คอหดได้นะครับ อาจจะคอหดได้ ต้องเปรียบ ให้เชิงได้เปรียบสักนิดนึงนะครับ ให้เชิงได้เปรียบสักนิดนึงนะครับ เจ้าเทพหนึ่งนะครับ ก็ แต่ว่าผมเห็น อะไรหลาย ๆ อย่างในตัวเทพหนึ่งนะครับ โดนมาเยอะนะครับ โดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะนะครับ ก็ข้างก่อนที่ไปตีเขาตาเสียสองตานะครับ ก็ยกสองเป็นต่อประมาณ 3-1 นะครับ 3-1 ก็โดนเขาลำมาเชิญลำเดียวนะครับ สาดมาลำเดียวปุ๊บ สลบเลยครับ สลบนอนว่าแต่จะตายแล้วนะครับ ก็ยังฟื้นขึ้นมาสู่จนกลับมาจะเป็นตัวชนะได้นะครับ ยกสี่ก็ตีเขาตาเสียอีกข้างหนึ่งนะครับ ไปยกสี่นะครับ ก็กลับมาได้ ก็เลยว่าขนาดผู้ต่อสู้เก่งด้วยใหญ่ด้วย ยังเอาเขาไม่ลงนะครับ เขาก็ มีดีของเขาเหมือนกันนะครับ เจ้าเทพหนึ่งนะครับ มีดีของเขาเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า ตีโดนทนได้นะครับ ตีโดนทนได้ เป็นไก่ลีลาไม่เยอะ เป็นไก่ สองคอได้นะครับ นางอนได้ เป็นไก่เดินได้ถอยได้นะครับ เดินได้ถอยได้ ตีทั้งได้ ตีได้ก็ทั้งพม่าทั้งเชิงครับ ผมจะมาพูดถึง ถ้าผมจะไปเปรียบพม่าก่อนนะครับ ผมจะเอาแบบไหนครับ ผมจะไม่สนใจว่าไก่ตัวนั้นจะเป็นเชิงไหนนะครับ พม่าเชิงไหนนะครับ เพราะว่ามันตีได้หมดทุกเชิงนะครับ เจ้าเทพหนึ่ง พม่าจะเชิงไหนก็ช่างนะครับ แต่ผมจะเลือกที่พม่าที่ป้องคอเหมือนกันก็เทพหนึ่งนะครับ คอไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่คอใหญ่สำแขนอะไรเงี้ย ไม่เอานะครับ ไม่เอา แล้วก็ ตอนะครับ ตอจะไม่เอาเกิน4รอบนะครับ ของผู้ต่อสู้นะ พูดของผู้ต่อสู้ เพราะว่าเจ้าเทพหนึ่งมันเป็นไก่ไม่มีตอนะครับ เป็นไก่ไม่มีตอ ตอเล็กนะครับ ตอโยก ผมต้องตั้งตอตีนะครับ แต่ตอผมฝนตู้ฝนอะไรแล้วนะครับ ก็พันประมาณ 6รอบนะครับ 6รอบนะครับ เพราะว่าเทพหนึ่งต้องตั้งต่อตีนะครับ แต่ผู้ต่อสู้นะครับผมจะไม่เอาเกิน4รอบนะครับไม่เอาต่อยาวนะครับจะเอาต่อสั้น แล้วก็คอจะไม่เอาคอใหญ่นะครับจะเอาคอเล็กนะครับ พม่าผมจะเปรียบให้ ลอยเท่ากัน ปากหัวตัวเท่าผมจะตีคอลักษณะอะไรเหมือนกันจะไม่เอาคอใหญ่ ผมจะเน้นที่คอใหญ่กระเดือยยาวนะครับเดือยผู้ต่อสู้ผมจะไม่เอาเกิน4รอบ นะครับจะเก่งแบบไหนก็ช่างผมจะไม่สนใจนะครับ ขอให้ปากหัวมันตัวเท่ากัน ปากหัวตัวเท่าแล้วก็เดือยเขาไม่ยาวอายุไล่ๆกันเพราะว่าเจ้าเทพหนึ่งเป็นไก่อายุชนขวบพอดีนะครับชนขวบพอดีนะครับก็อายุก็ กำลังพอดีนะครับ ไก่ชนขวบนะครับไก่12เดือนหน่อยๆนะครับ12เดือนหน่อยๆนะครับ ก็จะเอาแบบ ให้ มันสูสีกันที่สุดนะครับสูสีกันที่สุดจะไม่ ตีพม่าก็จะไม่ยอมแบก ไม่ยอมแบบแบกน้ำหนักแล้วก็ไม่ยอมแบกสูงนะครับไม่ยอมแบกน้ำหนักไม่ยอมแบกสูง ให้มัน balance กันที่สุดนะครับให้มัน balance กันที่สุดนะครับ ก็ จะไปเรียก ให้มันสูงเท่ากัน ช่วง หรือว่าจะเอาแบบเขาเตี้ยตันคอไม่ใหญ่มากอย่างนี้ก็ได้ครับก็ได้ก็โอเคนะครับเตี้ยตันคอไม่ใหญ่มากนะครับ แต่จะเน้นที่คอ กระเดือยนะครับจะไม่เอาเดือยผู้ต่อสู้ที่เดือยยาวนะครับ เน้นที่เดือยปานกลางนะครับโล่ ไก่เชิงนะครับเอาแบบไหนนะครับไก่เชิงผมจะเลือก ตีไก่เชิงที่ว่าไม่สูงมากนะครับ ไม่สูงมาก ผมจะต้องได้ปลายคอนะครับถ้าผมตีก็ไก่เชิงนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอปลายคอนะครับ เพราะว่า ตีไก่เชิงนะครับไก่เชิงมันเป็นไก่ที่ใช้กำลังเบียดเรานะครับเบียดมุดมัดนะครับ เจ้าเทพหนึ่งเวลาถ้ามันตีไก่เชิงนะครับมันจะเป็นไก่หมุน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 ตามนะครับหมุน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 เกี่ยวเกี่ยวสองคอได้นะครับเป็นไก่ ยืนหัวสูงนะครับยืนหมุนอย่างเงี้ยยืนหมุน ตีกระบาลได้ตีหนางอนได้จังหวะจะเข้ามาก็มีลูกขยับถอยแล้วก็จับหนางอนตีนะครับเวลาตีไก่เชิงนะครับเจ้าเทพหนึ่งนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องเน้นเปรียบนะครับเน้นเปรียบเวลาตีไก่เชิงเปรียบแบบไหนนะครับ เปรียบให้เราได้ลอยนะครับเปรียบให้เราได้ลอยถึงเขาจะตันนิดนึงนะครับแต่ตันนะจะไม่เอาช่วงลำตัวยาวนะครับตันกับตันสั่นนะครับตันสั่นคอสั่นไปเลยนะครับ ยังไงถ้าตีไก่เชิงผมก็ต้องขอได้ปลายคอนะครับได้ปลายคอน้ำหนักเท่ากัน แต่ขอได้สูงยังไงก็ต้องสูงกว่าช่วงเราต้องยาวกว่าถ้าตีเชิงตีก่อยนะครับ ตีไก่เชิงตีก่อยผมขอช่วงยาวกว่าพอผมตีมดนะครับผมตีมดนะครับแล้วก็เดือยนะครับเดือยก็จะไม่เกิน4รอบนะครับเดือยก็จะไม่เกิน4รอบ4รอบนะครับถ้าตีเชิงนะครับ ก็ จะเอาประมาณนี้นะครับ การเลือกตีของเจ้าเทพหนึ่งนะครับผมก็จะเลือกตีประมาณนี้นะครับถ้าตีไก่เชิงตีไก่ก๋อยผมก็จะขอลอยนะครับขอลอย แล้วก็ไก่จะจับ ไม่ยาวมากนะครับยาวพอกันนะครับยาวพอกัน ถ้าเขาเตี้ยก็เตี้ยตันเตี้ยตัน เตี้ยตันกว่าแต่เราต้องได้ปลายคอ มากๆนะครับมากๆนะครับได้ปลายคอมากๆเพราะว่า ไก่เชิงถ้ามันจะมาขึ้นไก่สูงเราเจ้าเทพหนึ่งมันเป็นไก่สูงที่ว่าสู่คอนะเป็นไก่สูงที่เกี่ยวหา เกี่ยวเวลาไก่เชิงมาเบียดมันก็หมุนตามหมุนตามเข่าปีก็หมุนตามหมุนตามอย่างนี้นะครับมันจะเป็นไก่สไตล์นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไก่ที่ว่าไก่เวลาไก่เชิงเขามาล็อกมุดมัดปุ๊บยืนนิ่งอย่างเฉยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นไก่ที่ยืนหมุนหาหัวจ้องหาหัวโจกหัวตีนะครับประมาณนั้นนะครับ เจ้าเทพหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ แล้วถ้าตีพม่านะครับถ้าตีพม่าผมจะเลือกที่ คอป้องคอไม่ใหญ่นะครับป้องคอน้อยๆเหมือนกันนะครับป้องคอน้อยๆแล้วก็ ตอนะครับตอไม่เอา ตอยาวนะครับไม่เอาตอเกิน4นะครับตอก็อยู่ 3-4 รอบประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่เอาตอยาวมากนะครับไม่เอาตอยาวมากนะครับ เอาตอสั้นแล้วก็อายุไล่เลี่ยกันอายุไล่เลี่ยกันนะครับหรือว่าอายุเราได้เปรียบนะครับประมาณนี้ นะครับก็ แนวทางการเปรียบของผม ของเจ้าเทพหนึ่งผมก็จะเลือกเปรียบประมาณนี้นะครับ พม่าผมก็จะไม่เปรียบกับตัวที่ว่าป้องคอใหญ่ๆคอใหญ่ๆนะครับผมจะไม่เอาแล้วก็ เดียยาวๆนะครับเดียยาวๆไม่เอาเพราะว่า ของเราอายุ ยังชนขวบนะครับอายุชนขวบอยู่หาเรียก เราเรียนไก่เราก็ต้องหาเรียกผู้ต่อสู้ที่มันเหมาะสมกับตัวเขาถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็ชนะไม่ได้นะครับเราต้องเปรียบช่วยเขาด้วย เราก็อยู่ที่ฝีมือเขาเราก็ฝีมือการทำน้ำของเราอะ เราแก้แผลแก้อะไรดี แก้แผลแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ ถ้าเปรียบให้เขาดีก็มี ชัยชนะไปกว่าครึ่งนะครับถ้าเปรียบไม่ดี ถ้าเปรียบเราไม่ชอบ รู้อยู่แก่ใจว่าสู้ไม่ได้ไปบืนตีก็แพ้นะครับ ถ้าผมไม่ได้เปรียบ ผมก็จะไม่ตีนะครับผม เจ้าเทพหนึ่งนะครับถ้าผมไม่ได้เปรียบผมก็จะไม่ตีนะครับโอเคครับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับปานไก่ชน ก็ฝากกดติดตามช่องนะครับกดติดตามช่องแล้วก็ฝาก ลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มครับใครอยากจะแบ่งเดิมพันกับผมอยากจะมาดันผมนะครับ ก็ เข้ามาคุยกันนะครับเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ